สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
เนาะวันนี้ขออยากสอบถามข้อมูลว่าเป็นไงพิธีมอบประกาศนียบัตรวันนี้ที่ทางวิทยาลัยจัดให้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับลูก
ก็วันนี้สำหรับที่วิไลจัดให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆดีๆแบบนี้ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาไปให้เป็นความทรงจำดีๆ แล้วก็อย่างน้อยก็ยังมีลูกหลานในรุ่นถัดๆไปที่จะมาเรียนในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณผอ.มากๆเลยค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีมากๆกับการที่ จัดงานเรารับใบประกาศนียบัตรแบบนี้ค่ะ
อยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองเราบ้างไหมครับ
ก็อยากจะฝากสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจในการเรียนนะคะ ทางวิทยาลัยของเราเนี่ยยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาเรียนในครั้งนี้เสมอเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณผอ.มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะครับลูกครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
อืม